โอเคผมก็ต้องกล่าวสวัสดีนะผมวัยรุ่นทุกคนกันด้วยนะผมก็สำหรับวันนี้นะผมพี่ก็อยู่ในเว็บ DID Store Shop นะทุกคนสำหรับน้องๆไหนนะที่อยากได้ ID นะในงบหลักสิบก็วันนี้พี่พาทุกคนเข้ามาอยู่กับเว็บนี้นะทุกคนก็ก่อนอื่นเดี๋ยวเราต้องสมัครกันก่อนนะทุกคนก็ โอเคผมก็สำหรับวันนี้พี่มีคนมาแจกกันด้วยนะ ไปดูวิธีการสมัครครับผมทางด้านบนจะเป็น user หมายเลข2จะเป็นรหัสผ่านหมายเลข3ก็จะเป็นยืนยันรหัสผ่านนะทุกคนแล้วก็กดสมัครสมาชิกไปได้เลยครับผม พอกดสมัครสมาชิกเสร็จเรียบร้อยนะผมโปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ก็คือเติมเงินครบ299จะได้เครดิตคูณ2นะผมอย่างเช่นเราเติม2 300นะเราจะได้เครดิตคูณ2ก็เป็น600แล้วเราได้ สมมติเราเติม500เราก็ได้ เครดิต1,000นะทุกคนตามนั้นเลยนะครับทุกคน แล้วก็หน้าผม ID ก็จะมีประมาณนี้ผมว่าจะเป็น ID หัวข้าว ID หมวก F ID โคตรรวยนะทุกคน ID ปืนอัพนะครับ ID หมัดเทพ ID หัวขาวนะผมก็ตามนั้นเลยนะครับทุกคน โอเคผมก็สำหรับแนวผมวิธีการเติมเงินเว็บนี้ผมก็จะเป็นการเติมแบบซองขวัญนะทุกคนสำหรับใครที่เติมซองขวัญไม่เป็นก็สามารถดูคลิปตรงนี้แล้วก็เอาลิงก์ซองขวัญไปใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ทุกคนตามนั้นนะแล้วก็นะครับผมสำหรับวิธีการเติมโค้ดครับผมก็ไปที่เติมโค้ดครับผมแล้วก็ใส่โค้ดตามนี้ได้เลยนะทุกคน DID นะครับผม-1656นะทุกคน1656นะทุกคนกดตรวจสอบครับเฮ้ยทุกคนพี่ได้100ครับทุกคนน้องๆได้เท่าไหร่ก็คอมเมนต์กันด้วยนะทุกคนนะ โอเคครับผมก็นี่ฮะ100ครับทุกคน โอเคก็นี่ครับผมก็จะเป็น ID หัวค้าง ID หมวก F ID โคตรรวยนะทุกคน แล้วก็นะผม ID ปืนอัพนะครับ ตามนี้เลยทุกคน ถ้า ID ไหนก็จัด ID นะทุกคนเดี๋ยวพี่จัดเป็น ID หมวก F แล้วกันนะทุกคนเนี่ย ทุกคนพี่ได้มาแล้วผมสำหรับ ID หมวก F นะทุกคน ID นี้เป็น ID ที่เชื่อมเฟซนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันครับผมว่ามันจะตึงขนาดไหนนะทุกคนไปดูเลยครับผม โอเคทุกคนก็ตอนนี้ผมพี่ก็อยู่ใน ID เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคนก็ จะเป็น ID หมวก F นะทุกคนแล้วก็ นะผมหมวก F มีหน้ากากไฟนะผม มีเสื้อสปอนเซอร์นะทุกคนมีหมัดงูนะทุกคน แล้วก็กางเกงลายไฟนะครับทุกคน โอ้ตึงนะทุกคนแล้วมีปืนอัพเลเวล7หนึ่งกระบอกเป็น AK เลเวล7นะทุกคน โคตรตึงนะทุกคน ก็มานี้ทุกคนก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะทุกคนสำหรับใครที่อยากได้ดีแบบนี้นะผมเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะทุกคนก็มาสุ่มกันดูนะทุกคน ก็ใครไม่ได้ก็ bye bye ครับทุกคนเจอกันใหม่ครับผม อันนี้ก็ทุกคน โอเคก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ โอเคครับผมก็วันนี้ก็ bye bye ครับทุกคนเจอกันครับผมขอตัวไปแอคก่อนแล้วกันนะทุกคน ถ้าอยากได้ก็จัดเลยครับผม